จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง ไอ้ได้กรรไกรได้เลื่อยมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าสิมาลองเลื่อยเบิ่งว่าอั่น สิคมแล้วก็เป็นจังไดเนาะจ้า ก็ลองเลื่อยอั่นน่ะกิ่งเบิ่งเนาะจ้า มาเบิ่งนำกันเลยจ้า กิ่งตอนผักหวานพี่น้องมันก็เหลืออีกสี่หากิ่งนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าหากมันยังบ่เดินบ่เต็มที่ผานกเค้าบ้านเฮาก็เลยว่าอั่น เดี๋ยวค่อยอั่น ตัดเพิ่นออกเนาะจ้ะก็สิเอาลงถุง ก็คมดีอยู่จ้ะพี่น้อง โอเคเลย กิ่งหนึ่ง อ่ะพี่หยิบมากิ่งที่สองโอ้ อันนี้ก็ได้ลูกมาทางนี้ ยกขึ้นสูงเลย ยกตัวนี้ เออจ่อใกล้ๆนี้ นี่ได้ละสองกิ่งจ้ะ รากมันก็ออกแล้วนะ เข็มส่องมาทางนี้ก็ได้ลูกหนูมาทางนี้ ก็ถือเป็นการแต่งกิ่งไปในโตด้วยจ้ะพี่น้อง ได้ละจ้า รากทะลุถุงแล้วนะ สามกิ่ง อืม สี่กิ่ง มาพี่กินทางนี้ อ้าวห้ากิ่ง กินได้ทางนี้ นี่จ้ามื้อนี้ก็สิเอาลงถุงหากิ่งเนาะจ้า จ้าเลื่อยไม้กะ คมดีอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ก็ขายหน่อไม้ได้ได้เนาะจ้าผานกเค้าบ้านเฮาก็เลยไปซื้อพวกอุปกรณ์ที่ว่าทำเกษตรเนาะจ้าเพื่อสิได้มีต่อทุนตอน ไอ้แฮงเฮาต่อไปได้เนาะจ้า จ้าคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ชำถุงเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า